แม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายกตัวสูงขึ้นแต่ก็มีปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยระดับน้ำที่จุดวัดน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีระดับน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ สิบสี่ เมตร สิบห้า เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางเท่านั้นซึ่งเป็นระดับสูงกว่าจุดวิกฤตเพียง สิบห้า เซนติเมตร ในขณะที่ภาพรวมของสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาขณะนี้ปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักอย่างเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำใช้การได้รวมกันอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสาม
น้ำที่มีอยู่ในอ่างเก็บน้ำถือว่ายังทรงตัวอยู่นะครับเนื่องจากว่าบางสัปดาห์ก็ยังมีฝนนะครับแต่ฝนเนี่ยนะครับก็อยากจะยืนยันว่าที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้คาดหมายไว้ว่าอาทิตย์นี้จะมีฝนอยู่ นะครับแต่ไม่มากนัก หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยฝนก็จะเริ่ม คลายตัวลงก็คือจะเริ่มน้อยถอยลงไปเรื่อย
อธิบดีกรมชลประทานบอกอีกว่าจากการติดตามสถานการณ์น้ำกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าขณะนี้มีความกดอากาศต่ำลงมาเป็นระลอกโดยในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะมีฝนตกทั่วไปในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งคาดว่าจะมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างขนาดใหญ่ทั้งเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์วันละประมาณ สี่ถึงหก ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังยืนยันว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำตามแผนอย่างเคร่งครัดโดยจะระบายน้ำจากสี่เขื่อนหลักไม่เกินวันละ สิบห้าจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อให้มีน้ำใช้เพียงพอไปจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ถ้ามองแนวโน้มเนี่ยมันคงจะมีการเพาะปลูกเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่อาจจะไม่มากนักนะครับถ้าเทียบกับ ในปีอื่นๆที่ผ่านมากรมชลประทานยังประเมินดูว่าถ้าไม่มีแหล่งน้ำเป็นของตนเองนี่แน่นอนครับเสียหายหมด ซึ่งเราก็แจ้งไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยรีบไปแจ้งเขาแจ้งเกษตรกรโดยตรง ว่าอันนี้เสี่ยง
ในส่วนของพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังพบว่าขณะนี้มีการเพาะปลูกไปแล้ว ห้าแสน ไร่ซึ่งต้องมีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการดึงน้ำออกไปใช้นอกแผนโดยกรมชลประทานวางแผนการใช้น้ำในภาคการเกษตรไว้แล้ว สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับไม้ผลและพืชไร่เท่านั้น
ผมว่าเกษตรกรต้องฟังตรงนี้ด้วยนะครับอยากจะเน้นย้ำเลยนะครับไม่งั้นท่านก็จะเสี่ยงต่อการขาดทุน นะครับต่อการขาดทุนแน่ๆในส่วนของภาคส่วนอื่นนะครับที่ไม่ใช่ภาคการเกษตรปีนี้ก็ต้องประหยัดด้วยต้องร่วมมือกันประหยัดตาม นโยบายของรัฐบาลที่กำหนดก็คือช่วยกันประหยัดทั้งในครัวเรือนด้วยนะครับ
กรมชลประทานยังมีมาตรการเฝ้าระวังจับตาสถานการณ์น้ำทุกวัน และประเมินเหตุการณ์ในอนาคตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากพบแนวโน้มน้ำไหลตามสถานีต่างๆลดน้อยผิดปกติ ก็วางแผนแก้ไขเหตุการณ์ไว้แล้ว โดยเฝ้าระวังที่สถานีนครสวรรค์และเขื่อนเจ้าพระยา หากมีปริมาณน้ำลดต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แสดงว่ามีการใช้น้ำนอกกติกาก็จะแจ้งให้ฝ่ายปกครองลงพื้นที่เพื่อใช้กลไกต่างๆในการขอความร่วมมือจากเกษตรกรต่อไป